ทหารจงรำลึกไว้ว่า หนึ่ง ถ้าประทะศัตรูที่ยิงต่อสู้เราแล้วหยุดยิงเป็นระยะระยะและมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุน นั่นคือทหารอเมริกา สอง ถ้าประทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้เราแล้วหมอบหรือคลานต่ำนั่นคือทหารเวียดนามใต้ สาม ประทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้เราแล้วอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว นั่นคือทหารลาว สี่ ประทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้เราไม่มีปืนใหญ่ไม่มีเครื่องบินมาสนับสนุนไม่รู้จักหยุดยิงไม่รู้จักหมอบไม่รู้จักคลานไม่รู้จักถอยเอาแต่วิ่งเข้าใส่ บางรายยิงไม่ตายบางรายยิงไม่เข้า จงระวังไว้ นั่นคือทหารไทยณฐานที่มั่นทหารเสือพรานของไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้ ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานนี้หลายสิบครั้งแต่ก็ไม่แต